ทุกวันที่มันวุ่นวายก็ทั้งหมดคือคนขาดเรื่องธรรมาภิบาล เอาเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง โลกมันจะไปต่อได้ยังไงขึ้นมา ถ้าคุณไม่มีธรรมาภิบาลเลย เงินไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่งนะคะ คนเห็นความสำคัญของธรรมาภิบาลหรือเปล่า พี่ถึงว่าเรื่องนี้สำคัญมากก็ยากมากในการที่จะสร้างเรื่องนี้ แต่ว่ามันเริ่มจากตัวเราเองไม่ต้องเริ่มจากไกลๆเลยคำพูดที่คุณรับปากกับทีมงานคุณกับลูกน้องกับลูกค้าอย่างเงี้ยขึ้นมา พี่เชื่อนะคะว่าคนเขาก็เชื่อในสิ่งนี้ขึ้นมา ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้มันก็ยังมีแต่คน support คุณน่ะจริงแล้ว WHA Group เนี่ยเราเองมองตัว G เป็นหลัก คือเมื่อก่อนเราชอบพูดว่า ESG แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราเห็นว่าตัว G สำคัญมากๆเลย ถ้ามันไม่เริ่มต้นด้วยธรรมาภิบาล มันจะไปต่อได้ยังไงเราบอกว่า ESG มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ คนของ WHA มานานมากแล้ว พี่มองว่ามันคือ investment พี่ว่าลองคิดดูดีๆค่ะมันคือการลงทุนที่มันได้ return กลับ ถ้าเรามองภาพให้ชัดขึ้นมา ยิ่งคุณยิ่งโตขึ้น คุณยิ่งต้องยิ่งให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สูงมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในประเทศที่มีแต่ความเชื่อใจซึ่งกันและกันได้เชื่อถือได้อะไรขึ้นได้ คุณคิดว่ามันน่าอยู่ขนาดไหน เราไม่คิดจะสร้างสังคมดีๆ ให้กับคนรุ่นถัดๆไปเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยุคนี้เป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจทั่วโลกครับต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านธรรมาภิบาล ความโปร่งใสและความยั่งยืนครับรายการคนบัญชีวันนี้ครับได้รับเกียรติจากคุณจรีพร จารุกรสกุลนะครับประธานคณะกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วพี่จูนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผม WHA ของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับธรรมาภิบาลอย่างไรครับ
พี่สำหรับพี่นะฮะหรือทาง WHA Group เรามองภาพว่าตัว G สำคัญที่สุด ต้องเริ่มด้วยตัว G ก่อนนะฮะ จี เอส อี คือเมื่อก่อนเราชอบพูดว่า ESG แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราเห็นว่าตัว G สำคัญมากๆเลย ถ้ามันไม่เริ่มต้นด้วยธรรมาภิบาล มันจะไปต่อได้ยังไงขึ้นมา เพราะจริงๆแล้ว WHA Group เนี่ยเราเองมองตัว G เป็นหลักมากมาย เพราะพี่บอกว่ายิ่งบริษัทเราเป็น listed company ใช่ไหมฮะเราบอกบริษัท public company แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่พี่ถือหุ้นคนเดียว stakeholder คนถือหุ้นกับเรามากมาย เราต้องสร้างบริษัทที่มีธรรมาภิบาลให้สูงที่สุด เพื่อที่มันเป็นการเติบโตในระยะยาวขึ้นมา เพราะวันหนึ่งแล้วเกิดพี่อายุมากๆแล้วพี่เกษียณแล้วพี่เป็นผู้ถือหุ้นเป็นบอร์ดตรงนี้ขึ้นมาพี่จะได้สบายใจว่าบริษัทเรามีการสร้างธรรมาภิบาลมาทุกอย่างโปร่งใสให้หมดขึ้นมา เราจะได้สบายใจในเรื่องนี้ขึ้นมา
เรื่องของการมีธรรมาภิบาลอย่างนี้เราสามารถใช้เป็นเอ่อเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันได้ไหมครับ
แน่นอนค่ะพี่ว่าทุกๆบริษัทที่เราดีลด้วยส่วนมากเป็นบริษัทข้ามชาติ แน่นอนมันต้องมีความเชื่อถือในทุกเรื่องเลยต่างๆที่เราทำธุรกิจขึ้นมา ธุรกิจของเราแต่ละเรื่องที่เราทำไม่ว่าโลจิสติกส์นิคมอุตสาหกรรมน้ำพลังงานมันต้องอาศัยเรื่องความเชื่อเรื่อง governance สูงมากๆเลยเพราะผู้ประกอบการที่อยู่กับเราทั้งหมดเนี่ยเป็นบริษัทระดับโลกขึ้นมาเขาให้ความสำคัญเรื่อง governance สูงมากเช่นกัน บริษัทต่างๆเขาต้องการทำงานกับบริษัทที่มี governance สูงๆอยู่แล้ว คุณมองตัว E ยังไงมองตัว S ยังไงทุกอย่างมันองค์ประกอบที่เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยโดยเฉพาะธุรกิจของเราเนี่ยมีผลกระทบต่อคนค่อนข้างจะมากเพราะเราทำนิคมอุตสาหกรรมอย่างที่เราเนี่ยเป็นหมื่นๆไร่ชุมชนรอบๆเรากี่หมื่นกี่แสนครอบครัว คนงานในนิคมอุตสาหกรรมกี่แสนคนต่างมันกระทบหมดอะและที่เราทำทั้งหมดมันกระทบถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมต่างทั้งหมดเลย ถ้าตั้งต้นด้วยบริษัทไม่มีตัว G ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะสามารถวาง policy strategy ให้มี E และมี S ยังไง
แล้วเรามีการรับผิดชอบต่อสังคมยังไงบ้างครับ
ทางด้านตัวสิ่งแวดล้อมและสังคมเนี่ยพี่ถือว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน เนื่องจากว่าธุรกิจที่เราทำอย่างเช่นพี่บอกว่าทางด้านตัวโลจิสติกธุรกิจโลจิสติกจะมีการปลดปล่อยเรื่อง carbon emission เยอะมาก นั่นคือในแง่เรื่องรถ ซึ่งที่ผ่านมา WHA เราไม่ได้ทำเรื่องรถ แต่ตอนนี้เราสนใจเรื่องรถ เพราะว่ามันมีเรื่อง อี วี เรามองว่าถ้าเราสามารถทำเรื่อง อี วี commercial ได้ มันจะลดการปลดปล่อย carbon emission ลงได้ อันนี้คือเรื่อง environment ก็ดีต่อสังคมค่ะเดียวกันธุรกิจทางด้านตัวนั้นนิคมอุตสาหกรรมของเราทำนิคมอุตสาหกรรมมีโรงผลิตมากมาย ถ้าคุณบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมไม่ดี คุณปลดปล่อยอากาศเป็นพิษออกไป คุณปล่อยน้ำเสียออกไป กระทบต่อสังคมไหมคะ ที่เราต้องมีตัว G สูงมากก็คือเราต้องมาดูแลเรื่องสิ่งพวกนี้ให้หมดเลยทำยังไงต้องไม่กระทบต่อชุมชน ไม่กระทบต่อเรื่องสิ่งแวดล้อม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องอยู่กับประชาชน จริงๆแล้ว อี เอส จี เนี่ยหลายๆคนถามพี่บอกว่าเรายากไหมที่เราต้องทำให้คนเราตระหนักในเรื่องนี้ คนของเรารู้ว่าเราเนี่ยไปเพื่อสร้างสร้างชีวิตสร้างโอกาสสร้างให้ทางด้านตัวชุมชนทั้งหมดขึ้นมาเราบอกว่า อี เอส จี มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ คนของ ดับเบิลยู เอช เอ มานานมากแล้ว
การปลูกฝังแนวคิด อี เอส จี ให้กับบุคลากรในองค์กร ในทุกระดับเลยนะ เรามีการสื่อสารยังไงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกระดับแบบนี้
จริงๆมันเริ่มมานานมากแล้วจากที่การที่บอกว่าเราทำเรื่องตัวนิคมอุตสาหกรรมทำภาพต่างๆขึ้นมาพวกเรารู้ว่าถ้าเกิดเราทำไม่ดีมันจะมีผลกระทบต่อคนข้างนอกยังไงต่อสิ่งแวดล้อมยังไงขณะเดียวกันมันก็จะมีผลกระทบต่อธุรกิจแน่นอนอย่างเช่นถ้าคุณทำนิคมอุตสาหกรรมซึ่งมีปัญหาปลดปล่อยของเสียที่คุณเห็นได้ข่าวกันขึ้นมาคุณจะไม่ผ่านการประชาพิจารณ์เขาชาวบ้านก็จะไม่เชื่อถือคุณเขาจะไม่ยอมให้คุณผ่านเรื่องตรงนี้ขึ้นมานี่คืออะไรคะโอกาสทางธุรกิจของคุณที่จะมีปัญหาแต่สิ่งที่เราทำมาตลอดชาวบ้านเชื่อถือเราฉะนั้นเวลาเราจะทำนิคมใหม่ต่างๆเวลามีประชาพิจารณ์เราจะผ่านเร็วมากถ้าเกิดว่าคุณทำให้เกิดความไม่เชื่อถือแล้วอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณจะทำธุรกิจต่อไปก็ยากลูกค้าเราสามารถเป็นลูกค้าระดับโลกจะมาลงทุนสร้างโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมของเราถ้าเกิดนิคมอุตสาหกรรมเรามีชื่อเสียงในทางแย่อันนี้เขาก็ไม่มาแล้วด้านต่างชาติเขามองเลยว่าเราจัดการทางด้านเรื่องน้ำยังไงน้ำเสียเรามีการปล่อยไปไหมยิ่งเราบอกว่าเรามี policy ที่ทำเป็น zero discharge waste โอ้โหเขายิ่งชอบเรามีพลังงานสะอาดไหมเรามีอะไรไหมเขามองภาพตรงนี้กันหมดอะค่ะอันนี้ทำให้เราสามารถ attract ทางด้าน investor ต่างชาติได้ค่อนข้างจะมากค่ะ
ในเรื่องของการการดำเนินงานเรื่องของ อี เอส จี นี่มองเป็นค่า cost ที่เพิ่มขึ้นไหมครับ
พี่มองว่ามันคือ investment พี่ว่าลองคิดดูดีๆค่ะมันคือการลงทุนที่มันได้ return กลับ ถ้าเรามองภาพให้ชัดขึ้นมา investment คืออะไรอย่างเช่นเวลาพี่มองเรื่อง strategy ของพี่ พี่จะมอง สาม เรื่องใหญ่ๆ mega trend ที่พี่ชอบพูดเสมอ อันที่หนึ่งคือเรื่อง geopolitics อันที่สองคือเรื่อง sustainability and climate change อันที่สามคือเรื่องเทคโนโลยีสามเรื่องเป็นเรื่องประกอบกันทั้งหมดเลยอย่างที่มองว่าอนาคตมันคือเรื่อง sustainability ธุรกิจที่พี่ทำอย่างเช่นยกตัวอย่างที่ง่ายๆเลยนะเรื่องโรงไฟฟ้าสมัยก่อนพี่มีโรงไฟฟ้า ไอ พี พี เอส พี พี โรงไฟฟ้าจากถ่านหินจากแก๊สแต่สิบปีที่ผ่านมาพี่เน้นแต่เรื่องอะไรคะพลังงานสะอาดพลังงานเรื่องโซล่าต่างๆขึ้นมาเราเน้นแต่พลังงานเรื่องนี้อย่างเดียวขึ้นมาหรือเรื่องน้ำเรามีการใช้น้ำปีหนึ่งน้ำเสียเรามีการปล่อยออกไปนี่นะ สามถึงสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีทำยังไงที่น้ำเสียที่เรา treat แล้วผ่านการบำบัดแล้วนะคะเราเอากลับมาใช้ให้มันเป็น value added water ก็คือเอากลับไปขายลูกค้าในราคาที่สูงขึ้นแล้วก็ทำ innovation ขึ้นมาขายกลับในลูกค้าที่ต้องการน้ำคุณภาพสูงแบบนี้ในราคาที่ได้ profit เพิ่มขึ้นด้วยมันคือ investment ใช่ไหมถ้าเราได้ลูกค้าเข้ามาเยอะมากมายผู้ลูกค้าต้องการแบบนี้มันก็มี return ในการทำถูกไหมคะแต่ถ้าเราไม่ทำสิเราอาจจะสูญเสียโอกาสก็ได้สูญเสียลูกค้าไปเราไม่ได้ business ใหม่เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมา
พี่จูน ใช้สายตายังไงในการมองสิ่งเหล่านี้ให้ให้เห็นเป็นภาพขนาดนี้ได้ครับเนี่ยผม
พี่ชอบพูดเสมอว่าเวลาดูเลยดูภาพใหญ่ สิ่งแรกพี่ดูพี่ดู global trend ก่อน global trend พี่ดูอะไร พี่ดู mega trend ถัดมาพี่ดู regional ดู regional เสร็จพี่ดู country country เสร็จเราดูบริษัทเราอยู่ใน business ที่มันจะอยู่ในเทรนด์ข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ในเทรนด์ข้างหน้าอย่าไปทำจะทำยังไงให้เราเป็น wave แรกของเทรนด์ข้างหน้า เป็นผู้นำในเทรนด์ข้างหน้า ก็มองดูเรื่องต่างขึ้นมาสิ่งที่เรามีอะไร เราจะต่อยอดกับมันได้ยังไงขึ้นมา มองเป็นภาพสร้าง ecosystem กับมันยังไงได้ขึ้นมาเห็นว่าเวลาพี่บอกพี่สร้างธุรกิจขึ้นมาพี่ชอบทำเป็นวงเขาเรียก orbit วงโคจร มันจะทำให้เราใช้ resource ในการสร้างน้อยกว่าปกติ ของพี่ชอบใช้กำลังน้อยๆ แต่ทำได้ผลเยอะ มันคือการ integrate ทุกอย่างเข้าด้วยกันขึ้นมา มันเหมือน ecosystem ที่มันใหญ่มากไงในต่างขึ้นมา
เรื่องของ อี เอส จี Rating ครับมีมุมมองยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้คิดว่าจะมีการพลิกบทบาทธุรกิจในประเทศไทยในอนาคตต่อไปอย่างสิ้นเชิงเลยไหมครับ
พี่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเขามองกัน แน่นอนค่ะบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มันก็มี fund ต่างชาติมาลงทุนใช่ไหมคะ มันต้องมี อี เอส จี rating ถ้าคุณไม่ได้ อี เอส จี rating ขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเขาจะลงทุนในของคุณไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณบริษัท listed คุณก็ต้องการมีผู้ถือหุ้นหลากหลาย แน่นอนค่ะผู้ถือหุ้นต่างชาติคือส่วนหนึ่งในการลงทุนหรือ fund ต่างๆไม่ใช่แค่ต่างชาตินะกระทั่ง fund ต่างๆในเมืองไทยอย่างนี้ขึ้นมาพวกกองทุนเนี่ยเขาก็จะไม่ลงทุนในบริษัทที่ไม่มี อี เอส จี rating ขึ้นมาพี่ว่าเรื่องนี้สำคัญค่ะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ให้ผู้ประกอบการต้องตระหนักว่าการที่ต้องทำอะไรขึ้นไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมีประเด็นให้สังคมนะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเราต้องดูกับมันไงเป็นการ detect มองว่าภาพ long term เนี่ยที่คุณจะไม่ส่งต่อสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนรุ่นหลังอ่ะควรจะมีมาตรฐานที่เข้มขึ้นไปเรื่อยๆ
ในฐานะของผู้บริหารหญิงที่หลายท่านก็เห็นว่าแบบเป็นคนที่โอ้ทั้งแข็งแกร่งเข้มแข็งมีความสามารถมากมีมุมมองยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทสตรีเพศแล้วก็เรื่องของ แอล จี บี ที คิว ในที่ในองค์กรแบบนี้แล้วเรามีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตั้งแต่เด็กพี่ก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องความเป็นผู้หญิง แน่นอนค่ะตั้งแต่พี่สมัยเด็กๆมันอาจจะมีการ treat ที่ไม่ไม่เท่าเทียม พี่เกิดมาในครอบครัวคนจีนน่ะการ treat ก็ไม่ได้เท่าเทียมกันเท่าไหร่นัก แต่ว่าพี่ก็ไม่มีประเด็นอะไรกับเรื่องนี้ พี่ถือว่ามันกลับกลายเป็นเรื่องท้าทายพี่ซะมากกว่า พี่ต้องทำให้ได้ การทำงานทั้งหมดเรื่องเพศพี่ว่ามันไม่ไม่สำคัญอยู่ที่ใจเรามากกว่า และไม่เคยมีใครเป็นข้อกำหนดชีวิตพี่ได้ หลายๆคนบางทีน้องผู้หญิงบอกว่าเขาโดนข้อกำหนดชีวิตพี่ถามว่าคุณกำหนดชีวิตตัวคุณเองหรือคนอื่นเขากำหนดคุณ คุณน่ะจะกำหนดชีวิตคุณเองแล้วคุณบอกว่าคนอื่นกำหนดชีวิตพี่พี่ไม่ไม่มีให้ใครกำหนดทั้งนั้น สมัยนี้มันมีกี่เพศ มันมีหลายเพศมาก พี่ดูว่ามันคนมาอยู่ที่ความสามารถ การทำงานไม่อยู่ที่เพศถูกไหมคะ เพราะพี่ก็มาทำงานใน field ที่ทุกคนว่าเป็นผู้ชายทำงาน และทีมงานผู้บริหารของพี่ส่วนมากก็เป็นผู้ชายทั้งหมดขึ้นมา พี่ก็ไม่เคยมีประเด็นอะไรเรื่องความเป็นเพศผู้หญิงของพี่นะ การที่ผู้บริหารระดับสูงได้คุณเป็น ซี อี โอ ได้คุณเป็น top leader ได้มันคือความสามารถของคุณล้วนๆขึ้นมา คุณเป็นเพศไหนก็ตาม มันอยู่ที่ความสามารถตรงนี้ล้วนๆสำหรับพี่พี่คิดอย่างนี้นะงั้นบริษัทพี่ใครจะเพศไหนก็ได้อยู่ที่ความสามารถของคุณตรงกับงานที่เราต้องการหรือเปล่า
ถ้ามาพูดถึงคำว่าคนพันจีครับพี่จูนครับในมุมมองของพี่จูนผมอยากให้จำกัดความหมายของคนพันจีคิดว่าคนพันจีนั้นเป็นยังไงธรรมาภิบาลเนี่ยมีความสำคัญมากในยุคนี้ขนาดไหน
พี่คิดว่ามีความสำคัญมากๆทุกวันที่มันวุ่นวายก็หมดคือคนขาดเรื่องธรรมาภิบาลเอาเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้งโลกมันจะไปต่อได้ยังไงขึ้นมาถ้าคุณไม่มีธรรมาภิบาลเลยเงินไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่งนะคะการที่คนทำอะไรแล้วคนเขาเชื่อถือคุณหรือเปล่าคำพูดที่คุณพูดออกไปคนเขาเชื่อถือคุณไหมพี่ให้ความสำคัญเรื่องนี้สูงมากพี่คนเรามันต้องมีเรื่องนี้มันต้องมีธรรมาภิบาลยิ่งบริษัทคุณใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะความรับผิดชอบของคุณขนาดไหนผู้ถือหุ้นพี่สี่หมื่นกว่าคนชาวบ้านรอบๆนิคมอุตสาหกรรมพี่กี่แสนคนกี่แสนครอบครัวพนักงานนิคมนี่อีกสี่แสนคนถ้าบริษัทธรรมาภิบาลไม่ดีทำสิ่งไม่ดีเนี่ยมันสะเทือนไปหมดเลยอ่ะพี่ว่ายิ่งคุณยิ่งโตขึ้นคุณยิ่งต้องยิ่งให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สูงมากๆเลยขึ้นมา
มุมมองของพี่จูนครับในอนาคตประเทศไทยถ้าธรรมาภิบาลเนี่ยดีขึ้นความโปร่งใสชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีการพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงประเทศไทยของพี่จูนในมุมมองของพี่จูนในอนาคตจะเป็นยังไง
พี่ว่าเราจะกลับมาดีขึ้นกว่านี้ สองสาม ปีที่ผ่านมาในตลาดหลักทรัพย์เป็นปัญหาหลักเลยเพราะว่าเรื่องธรรมาภิบาลของผู้ประกอบการทำให้คนไทยขาดความเชื่อมั่นมันก็กระทบต่อเรื่อง capital market เป็นเรื่องใหญ่มากถ้าเกิดว่าเราอยู่ในประเทศที่มีแต่ความเชื่อใจซึ่งกันและกันได้เชื่อถือได้อะไรขึ้นได้คุณคิดว่ามันน่าอยู่ขนาดไหนเราไม่คิดจะสร้างสังคมดีๆให้กับคนรุ่นถัดๆไปเหรอพี่ถึงว่าเรื่องนี้สำคัญมากมันก็ยากมากในการที่จะสร้างเรื่องนี้แต่ว่าเราต้องสร้างตรงนี้จิตสำนึกมันเริ่มจากตัวเราเองไม่ต้องเริ่มจากไกลๆเลยคำพูดที่คุณรับปากกับทีมงานคุณกับลูกน้องกับลูกค้าอย่างเงี้ยขึ้นมาพี่เชื่อนะคะว่าคนเขาก็เชื่อในสิ่งนี้ขึ้นมาถ้าคุณทำอย่างนี้ได้มันก็ยังมีแต่คน support คุณน่ะ
วันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยที่ได้ดูรายการอยู่จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะไม่ได้ทั้งเรื่องการบริหารองค์กรการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะฮะแล้วก็รวมถึงมุมมองในการใช้ชีวิตด้วยนะครับและก็แน่นอนว่าประโยชน์สุดๆแล้วก็คงจะเป็นเกี่ยวกับผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับกับการบริหารองค์กรอย่างยั่งยืนและถ้าคุณมีคนพันจีในใจนะครับที่อยากจะให้เราเข้าไปเจาะลึกแนวคิดเพื่อเป็นต้นแบบให้กับสังคมไทยนะครับผมสามารถที่จะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับทาง inbox page ESGUniverse นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับคนพันจีกับผู้นำองค์กรที่กล้าเปลี่ยนเพื่อสิ่งใหม่ให้โลกของเรานั้นไร้คอร์รัปชันและวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จูนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ